9 สิงหาคม 2555 เวลา 5 นาฬิกา 30 นาที เกิดอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักพุ่งตกลงจากทางต่างระดับรัชวิภาฝั่งขาออก บริเวณทางแยกตัววาย มุ่งหน้าไปถนนวิภาวดีกับแยกประชานุกูล แขวงและเขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ส่งผลให้หนุ่มวัย 22 ปี เสียชีวิตทันที ฝั่งคนขับพบหญิงสาวหน้าตาดี อยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัส หายใจรวยริน เจ้าหน้าที่รีบนำส่งโรงพยาบาล ปรากฏชื่อภายหลังว่า น้องมาย มาทวีวัฒนกุล ทันทีที่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ชายวัยกลางคนรับสายด้วยความแปลกใจ หลังจากสนทนาไม่กี่คำ เขาช็อก ไร้คำพูดใดๆ เล็ดลอดออกมา นอกจากน้ำตาของผู้เป็นพ่อ ค่อยๆ ไหลนองอาบแก้ม โลกทั้งโลกหยุดหมุนไปต่อหน้าต่อตา โกวิทวัฒนกุลแทบไม่เชื่อหูตัวเอง โกวิทวัฒนกุล คนในวงการเรียกเขาว่า เมา ซึ่งเป็นชื่อที่เกิดขึ้นตอนเขาเล่นละครเรื่องขุนศึก ในบทเสมา สมจินต์ธรรมทัศน์แกล้งเรียกชื่อเสมาผิดว่า ไอ้สะเมา ทุกคนเลยเรียกเมาตามกันมานับแต่บัดนั้น ที่จริงแล้วเขาชื่อแอด เกิดวันที่ 29 มกราคม 2497 ที่อำเภอภูเขียว เมืองเจ้าพ่อพญาแล จังหวัดชัยภูมิ เป็นพี่ชายคนโตที่มีน้องสาวสามคน ในครอบครัวหาเช้ากินค่ำ มีพ่อที่ทำตัวเป็นชายเจ้าสำราญ ที่ปล่อยให้แม่ทำงานหนักดูแลครอบครัว ด้วยอาชีพค้าขายในตลาดสด แอดโกวิททำงานช่วยแม่ตั้งแต่จำความได้ พี่ชายคนโตของครอบครัวคนนี้ เรียนประถมที่โรงเรียนภูมิวิทยา โรงเรียนประจำอำเภอภูเขียว เขาเป็นเด็กกิจกรรมตั้งใจเรียนดี และเป็นนักกีฬาแชร์บอลของโรงเรียนตั้งแต่อยู่ชั้นประถม จบประถม ครอบครัวย้ายไปอยู่ที่บ้านเกิดของพ่อ ที่อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ยิ่งพ่อทำตัวสำมะเลเทเมาเท่าไหร่ แม่ยิ่งต้องทำงานหนักเท่านั้น ด้วยการเปิดร้านขายอาหารเลี้ยงลูกๆ จนร่ำๆ ว่าจะให้แอดโกวิทลาออกจากโรงเรียนมาช่วยอีกแรง แต่หนุ่มน้อยผู้รักดีคนนี้ยังจำคำแม่ที่ครั้งหนึ่งเคยพูดไว้ว่า แม่อยากให้ลูกเป็นนายอำเภอ จะได้มีหน้ามีตา ได้กินอิ่มนอนอุ่น ไม่ลำบากกับใครเขาสักที เขาจึงกัดฟันเรียนต่อไป โดยบอกกับแม่ว่าจะหางานทำส่งตัวเองเรียน เพื่อจะได้ไม่กระทบถึงน้องๆ ทั้งสามคน พอจบ ม.ต้น จากท่าตูม ก็ได้ไปต่อ ม.ปลายที่โรงเรียนสิรินธร ที่นี่แอดโกวิทมีเพื่อนเป็นนักมวย วันหนึ่งเพื่อนนักมวยคนนี้พาไปเที่ยวที่ค่ายมวย ชื่อค่ายมวยรวดสงคราม ที่นี่เองที่จุดประกายให้เขาอยากเป็นนักมวย เพื่อรับจ้างชกมวย หาเงินส่งตัวเองเรียนอย่างที่ตั้งใจไว้ ทันทีที่กลับถึงบ้านบอกแม่ว่าจะเป็นนักมวย เพื่อหาเงินส่งตัวเองเรียนเท่านั้น แม่ก็ปฏิเสธเสียงแข็ง ในขณะที่ครอบครัวอดอยากขึ้นทุกวัน แอดโกวิททนเห็นสภาพความลำบากของครอบครัวไม่ไหว เลยแอบไปชกมวย ในที่สุดพอแม่รู้ข่าว แม่ก็ยอมให้เขาขึ้นชกทางน้ำตา ด้วยความสงสารลูก แอดโกวิทย้ายไปอยู่ที่ค่ายมวยโรดสงคราม และกิจกรรมต่างๆ ทางโรงเรียนสิรินธรเขาก็รับผิดชอบได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ที่ค่ายมวยเขาต้องทำงานสารพัดเพื่อเรียนไปด้วยชกมวยไปด้วย จบชั้นม.ปลาย ค่ายมวยย้ายเข้ากรุงเทพมหานคร แอดโกวิทจำเป็นต้องย้ายตามเข้าไปด้วย เป็นเวลาเดียวกันกับที่ครอบครัวได้ย้ายบ้านมาอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่ นครราชสีมา ที่อำเภอบัวใหญ่ แม่เปิดร้านขายอาหารหน้าสถานีรถไฟ คลุกคลีและรู้จักพนักงานรถไฟมากหน้าหลายตา พอวันเวลาล่วงผ่านไป น้องสาวคนหนึ่งได้แต่งงานกับชายหนุ่มชาวบัวใหญ่ ซึ่งทำงานเป็นพนักงานรถไฟ แม่จึงอยากให้แอดโกวิทลาออกจากค่ายมวย เพื่อมาสอบทำงานที่การรถไฟกับน้องเขย ที่ค่ายมวยงานชกตอนนั้นก็ไม่ค่อยมี เขาจึงเชื่อแม่กลับมาบ้าน ในที่สุดเขาสอบได้ บรรจุเป็นพนักงานประจำของการรถไฟ ในตำแหน่งห้ามล้อ เขาทำงานที่นี่ถึง5 ปี ก็เกิดความเบื่อหน่าย เลยลาออก กลับไปชกมวยที่ค่ายโรจน์สงคราม ที่กรุงเทพมหานครอีกครั้ง กลับมาคราวนี้ เขาโตเป็นหนุ่มเต็มตัว ทางค่ายได้เตรียมปั้นเป็นนักมวยมืออาชีพ เพื่อขึ้นชกที่สนามมวยราชดำเนิน ที่ค่ายมวยแอดโกวิทมีเพื่อนนักมวยคนหนึ่ง หน้าตาหล่อเหลา รูปร่างสมส่วน วันหนึ่งเพื่อนคนนี้ชวนเขาไปเป็นเพื่อน เพื่อสมัครเป็นนายแบบโฆษณา ตามที่นิตยสารชื่อ BR ได้ประกาศรับสมัครไว้ แอดโกวิทไปเป็นเพื่อนแบบสนุก โดยไม่คิดจะสมัครอะไรกับใคร พอไปถึงบริษัท BR เพื่อนกรอกไปสมัครเป็นนายแบบ พร้อมให้ที่อยู่ไว้ ก็พอดีคนรับสมัครเห็นว่าแอดโกวิทหน่วยก้านดี จึงชวนเขาให้สมัครด้วย เขาอยากเป็นนักมวยตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ได้ต้องการอยากเป็นนายแบบ แต่พอถูกรบเร้ามากเข้า แอดโกวิทเลยสมัครส่งไปแบบขัดไม่ได้1 สัปดาห์ต่อมา เขาได้รับโทรเลขตามให้ไปเป็นนายแบบถ่ายแฟชั่นชุดยีนส์ เขาได้มีโอกาสถ่ายแบบคู่กับอัศวินรัตนประชา และรัชนูบุญชูดวง ดารานักแสดงละครโทรทัศน์ชื่อดังขณะนั้นทำเอาเขาแทบนอนไม่หลับด้วยความตื่นเต้น พอนิตยสาร BR ที่เขาถ่ายแฟชั่นออกวางแผงเขารีบซื้อไปฝากแม่กับน้องสาวทุกคนต่างตื่นเต้นดีใจไปตามๆกันโดยเฉพาะแม่ที่ได้ถือหนังสือที่มีรูปลูกชายถ่ายแฟชั่นคู่ดาราดังไปเที่ยวบอกใครต่อใครด้วยอารามดีใจตามประสาซื่อว่าตอนนี้ลูกชายของตนได้เป็นดาราแล้วได้เป็นพระเอกดังแล้ว เมื่อแอดโกวิทกลับถึงบ้านเพื่อนบ้านย่านตลาดเลยพากันรุมถามว่าเองได้เป็นพระเอกหนังเรื่องอะไรเล่นละครช่องไหนหรือเขาบอกว่าไม่ได้เป็นดาราไม่ได้เป็นนักแสดงหรอกแค่ได้ถ่ายแฟชั่นกับดาราเฉยๆเท่านั้นเองเพื่อนบ้านย่านตลาดเหล่านั้นก็ได้หันมาว่าแม่กันยกใหญ่บอกว่าแม่เป็นคนขี้คุยขี้โม้ขี้ปดสร้างความอับอายและเสียหน้าให้กับแม่เป็นอย่างมากแอดโกวิทสงสารแม่จับใจเขาได้ตั้งปณิธานในใจลึกๆว่าจะต้องเป็นพระเอกล้างอายให้แม่ให้ได้แต่ทุกอย่างไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เขาเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครถือนิตยสารที่ตนถ่ายแฟชั่นคู่กับดาราเล่มนั้นติดมือมาด้วยเพื่อหวังใจว่าจะใช้เป็นใบเบิกทางออกตระเวนสมัครเป็นนักแสดงตามค่ายหนังค่ายละครต่างๆทั่วเมืองหลวง แต่อนิจจาทุกที่ต่างให้คำตอบคล้ายๆกันว่าให้เขาทิ้งที่อยู่กับรูปถ่ายไว้แล้วจะติดต่อกลับไปภายหลัง รอแล้วรอเล่าจนแล้วจนรอดเขารอการติดต่อกลับมานานจนครบ3 ปียังไม่มีค่ายไหนส่งเสียงตอบกลับมาเลยแม้แต่ค่ายเดียว หนุ่มนักมวยคนซื่อพี่ชายคนโตของครอบครัวถึงกับถอดใจ แอดโกวิทเดินทางกลับบ้านกลับไปเป็นพนักงานห้ามล้อรถไฟอีกครั้งและแล้วโชคชะตาฟ้าลิขิตอย่างไรไม่ทราบวันหนึ่งเพื่อนสมัยเรียนที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เดินทางมาหา เขาคนนี้เป็นตำรวจถูกพักงาน6 เดือนที่เดินทางมาหาแอดโกวิทก็เผื่อว่าจะพอมีงานอะไรให้ทำบ้างประจวบเหมาะกับตอนนั้นแอดโกวิทกำลังมองหางานอื่นอยู่พอดีชายหนุ่มทั้งสองจึงชวนกันไปสมัครงานตามที่เห็นในใบปิดแต่พอไปถึงจึงมารู้ทีหลังว่าเขารับแต่ผู้หญิงในตำแหน่งเลขานุการเท่านั้นแอดโกวิทกับเพื่อนเตรียมหันหลังเดินทางกลับก็พอดีกับคนในบริษัทรีบวิ่งออกมาหาพร้อมเรียกเขาเข้าไปคุยด้วยบริษัทนี้นอกจากต้องการเลขานุการที่เป็นผู้หญิงแล้วยังทำหน้าที่หานักแสดงหน้าใหม่ป้อนค่ายหนังค่ายละครอีกด้วย พอเห็นว่าแอดโกวิทรูปร่างหน้าตาและก็หน่วยก้านดีจึงได้ถามว่าสนใจในงานวงการบันเทิงบ้างหรือไม่ ดังพระเจ้าประทานแอดโกวิทตอบตกลงอย่างไม่ลังเลใจ บริษัทดังกล่าวจึงให้เขาไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมก่อนเป็นอันดับแรก โรงเรียนอัศวินศิลปะการแสดงเป็นของค่ายหนังอัศวินภาพยนตร์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคล หรือเสด็จพระองค์ชายใหญ่มีอัชราพันธ์ไพบูลย์สุวรรณเป็นครูใหญ่มีหน่อยณัฐนีสิทธิสมานเป็นทั้งช่างทำผมของค่ายอัศวินภาพยนตร์เป็นทั้งบุคลากรของโรงเรียนและยังเป็นนักเรียนการแสดงของที่นี่ด้วยพอเห็นแอดโกวิทมาสมัครเรียนทั้งที่ไม่มีเงินเธอจึงได้ช่วยเหลือเรื่องค่าเล่าเรียนทั้งหมดให้ พอเรียนการแสดงจบ บริษัทจัดหานักแสดงเจ้าเก่าพาเขาไปแนะนำตัวตามค่ายหนังค่ายละครต่างๆทั่วกรุงเทพมหานคร เรื่องราวเดินทางมาถึงตรงนี้ข้อมูลบางแหล่งบอกว่าคนที่ชักนำเข้าสู่วงการก็คือเกชาเปลี่ยนวิถีและข้อมูลบางแหล่งบอกอีกว่าคนที่พาไปสมัครเล่นละครที่ช่อง3ก็คือหน่อยณัฐนีสิทธิสมานนั่นเองผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ชินตาธนานนท์เจ้าของค่ายละครชื่อดังภรรยาของอดุลกรีนกำลังเตรียมสร้างละครเรื่องสามสิงห์อยู่พอดีโดยได้นิรุตศิริจันยาเป็นพระเอกเล่นคู่กับชกันรามบุตรแต่ยังขาดสิงห์ที่3ยังหาคนแสดงบทนี้ไม่ได้พอมีคนพาแอดโกวิทมาแนะนำด้วยความหล่อเหลาขาวบางสไตล์หนุ่มจีนตรงตาม character ของตัวละครเป๊ะชินตาธนานนท์จึงรับทันที ปี 2522 แอดโกวิทวัฒนกุล เล่นละครเรื่องแรกในชีวิตคือเรื่องสามสิงห์รับบทเป็นฮกเฮงหนุ่มจีนที่มาโตในประเทศไทยผลปรากฏว่าละครเป็นที่นิยมอย่างมากแต่ชะตาฟ้าลิขิตแทบไม่มีใครรู้จักแอดโกวิทเลยเพราะคนดูโฟกัสไปที่หนิงนิรุตศิริจันยาพระเอกของเรื่องมากกว่าแอดโกวิทจึงไม่ได้ไปต่อไม่ได้เล่นละครเรื่องต่อไปของค่ายนี้และค่ายอื่นๆ ถึงแม้ว่าเล่นละครเรื่องแรกแทบไม่ได้แจ้งเกิดแต่แอดโกวิทก็มีเรื่องให้ดีใจและตื่นเต้นที่ได้เข้าฉากกับพระเอกดังอย่างหนิงนิรุตศิริจันยาแถมพระเอกใจดีคนนี้ยังพาเขาไปเลี้ยงข้าวที่โรงแรมเอราวัณโรงแรมชื่อดังของสมัยนั้นอีกด้วยเขาประทับใจในตัวของนิรุตศิริจันยาเป็นอย่างมากตอนนั้นแอดโกวิทกำลังเคว้งคว้างไม่รู้จะเอายังไงต่อกับชีวิตจะไปต่อหรือพอสำนี้ก็พอดีกับสักกะจารุจินดาผู้กำกับหนังชื่อดังในยุคนั้นกำลังเตรียมสร้างละครฟอร์มยักษ์เรื่องขุนศึกเปิดรับสมัครนักแสดงมากมายแอดโกวิทเห็นเป็นโอกาสก็ได้ไปสมัครกับเขาด้วยอย่างที่ตัวเองก็ไม่กล้าหวังสูงอะไรขอแค่ได้เล่นกับเขาบ้างก็พอ พอสักกะจารุจินดาเห็นแอดโกวิทเข้าผู้กำกับชื่อดังก็ร้องทักเขาทันที เฮ้ยว่าไงไอ้ตีจำได้จำได้ที่เคยเล่นเรื่องสามสิงห์ใช่ไหม ใช่ครับเรื่องขุนศึกนี่ผมขอเล่นด้วยคนจะเป็นบทอะไรก็ได้ครับ <laughs> นักแสดงชายทุกตัวในขุนศึกมันต้องบึกบึนบึบบับกล้ามเป็นมัดๆสมชายชาตินักรบแต่ดูแกสิไอ้ตีผอมก็ผอมแถมบอบบางออกป่านเนี่ยอย่างมากก็ตัวตลกละวะ ตัวตลกก็ได้ครับ ไม่ว่าสักกะจารุจินดาจะพูดอะไรจะแซวอะไรแอดโกวิทก็รับคำอย่างนอบน้อมถ่อมตนจุดนี้เองได้กลายเป็นจุดเด่นของเขาที่ผู้กำกับชื่อดังพอใจเขามากเลยคิดจะลองเปลี่ยนจากบทตลกหรือที่เรียกว่าบทตามพระเป็นบทอื่นดูบ้าง เอาอย่างนี้ดีกว่าไอ้ตีถ้าอยากเล่นละครด้วยกันจริงๆล่ะนะเองต้องมาเก็บตัวที่บ้านข้าสัก2 เดือนได้ไหม แบบไม่ให้ออกไปไหนเลยแกทำได้ไหมอ่ะ ได้ครับได้เลยครับ แอดโกวิทย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของผู้กำกับดังสักกะจารุจินดาสิ่งที่เขาต้องทำก็คือตื่นตี 5เพื่อออกวิ่งพอกินข้าวเสร็จลำดับต่อไปต้องอ่านหนังสือนวนิยายเรื่องขุนศึกพอตกบ่ายแดดออกแรงๆต้องไปยืนตากแดดให้ผิวคล้ำตกเย็นไปเล่นกล้าม2 ทุ่มไปเรียนฟันดาบซึ่งจะมีครูดาบมาสอนถึงในบ้านทำแบบนี้อยู่1 เดือนเต็มๆสักกะจารุจินดาถึงได้บอกว่าพอแล้วใช้ได้แล้ว เหลือเวลาเพียง7 วันเท่านั้นที่ทางช่อง3จะแถลงข่าวเปิดตัวละครฟอร์มยักษ์เรื่องขุนศึกแต่ปัญหาที่สักกะยังแก้ไม่ตกก็คือจนป่านนี้แล้วเขายังหาคนที่จะมารับบทเป็นเสมาพระเอกของเรื่องไม่ได้ผู้กำกับยอดฝีมือเครียดหนักเขาพยายามครุ่นคิดเดินกลับไปกลับมารอบบ้านและมาหยุดนั่งลงที่ตรงโซฟาซึ่งตอนนั้นแอดโกวิทนั่งอยู่ด้วยสักกะจ้องมองหน้าเขากลับไปกลับมามองแล้วมองอีกในที่สุดก็โพล่งขึ้นว่า เอาวะกูตัดสินใจแล้วเอ็งนี่แหละไอ้ตีไปเป็นเสมา ว่าพลางก็ชี้นิ้วไปที่นักแสดงโนเนมอย่างเขาแอดโกวิทตื่นตะลึงชาไปทั้งตัวน้ำตาของลูกผู้ชายถึงกับก่อหยดก่อนจะรินลดออกมา เป็นได้แล้วครับแม่ผมเป็นพระเอกให้แม่ได้แล้วครับเขาก้มลงกราบแทบเท้าสักกะจารุจินดาน้ำตานองหน้าด้วยความดีใจตื้นตันใจ สักกะจารุจินดาตัดสินใจเลือกแอดโกวิทมารับบทเสมาในละครฟอร์มยักษ์เรื่องขุนศึกที่ช่อง3เพิ่งแถลงข่าวไป นำมาซึ่งความเครียดให้กับผู้กำกับใหญ่เป็นอย่างมากขุนศึกเป็นละครฟอร์มยักษ์มีการคาดหวังสูงจากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องพระเอกหรือก็หน้าใหม่ใหม่แสนใหม่จะเล่นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ขณะถ่ายทำวันแรกกองถ่ายเต็มไปด้วยความเครียดสักกะจ้องหน้าจอมอนิเตอร์เขม็งไม่พูดไม่จาแอดโกวิทเองก็บอกกับตัวเองว่าจะพยายามเล่นให้ได้ take น้อยที่สุดฉากแรกเป็นฉากที่เสมาต้องรำฟันดาบแอดโกวิทได้นำศิลปะมวยไทยมาประยุกต์ใช้กับท่าฟันดาบด้วยทำให้เกิดลีลาพลิ้วไหวคล่องแคล่วงดงามทำเอาทุกคนในกองถ่ายตะลึงอึ้งไปตามๆกันฉากแรกถ่ายทำเสร็จในตอนเย็นพอสิ้นเสียงสั่งคัดสักกะจารุจินดาถึงกับเดินไปที่หลังกองถ่ายแล้วร้องตะโกนลั่นออกมาสุดเสียงทุกคนหันกลับไปมองเป็นตาเดียวแอดโกวิทเดินเข้าไปหา ด้วยความหวาดกลัว คิดว่าตัวเองคงทำอะไรผิดพลาดแน่ๆจนทำให้ผู้กำกับท่านนี้ถึงกับไม่พอใจเข้าจนต้องตะโกนออกมาแต่เขาและทุกคนก็ผิดคาดสกะบอกว่า เฮ้ย โล่งอกคืนนี้จะได้นอนหลับเสียทีเว้ย เพราะกูเครียดมาหลายวันแล้ว กลัวว่าไอ้ตีมันจะเล่นไม่ได้ ว่าแล้วผู้กำกับก็หันมาทางเขาแล้วพูดว่าดีมากไอ้ตีเองทำได้ดีมาก โอเค ถ่ายซีนต่อไป ละครเรื่องขุนศึกออกอากาศได้เพียง6ตอนเท่านั้นกระแสตอบรับเป็นฟ้าแตกแอดโกวิทดังสนั่นเมืองขุนศึกยังถ่ายทำไม่เสร็จก็มีทั้งค่ายหนังและค่ายละครติดต่อมาขอคิวแสดงยาวเหยียดเฉพาะหนังมีมากถึง21เรื่องไม่รวมละครทางช่อง3อีกเกือบ10เรื่องหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเคยชื่นชมฝีมือการแสดงของแอดโกวิทวัฒนกุลไว้ในหนังสือพิมพ์สยามรัฐจากการที่เขารับบทเสมาในเรื่องขุนศึกส่งผลให้เขาได้มีโอกาสไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์และได้มีโอกาสได้เล่นละครเรื่องไผ่แดงซึ่งเป็นบทประพันธ์ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชอีกด้วย ชีวิตหลังจากปี 2522 เป็นต้นมาแอดโกวิทวัฒนกุลมีผลงานทั้งหนังและละครให้เล่นอีกมากมายเช่นเรื่องชายสามโบสถ์วันสังหารสิงโตคำรามไอ้ผางรฟทนางแมวป่าลูกคมพยัคฆ์เจ็ดพระการเจ้านรก ปี 2527 ได้ร่วมงานกับพระเอกฮ่องกงคนดังอย่างโจวนฟะในหนังเรื่องกตัญญูประกาศิตประทับใจฝีมือการแสดงของโจวนฟะเป็นอย่างมากขนาดนับถือเป็นครูอยู่ลึกๆแบบครูพักลักจำผู้ชมผู้ฟังท่านที่เคารพคงยังพอจำเพื่อนนักมวยคนที่ชวนแอดโกวิทไปสมัครเป็นนายแบบที่นิตยสาร BR ได้นะครับตอนนั้นแอดโกวิทโด่งดังมากแล้วเพื่อนคนนี้ก็ได้มาหาและขอให้เขาพาพี่สาวของภรรยาของตนไปเป็นนักแสดงด้วยพี่สาวคนนี้มีรูปร่างหน้าตาสวยมากสวยแบบชาวบ้านแถมยังโสดอีกต่างหาก แอดโกวิทรับปากเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขคนนี้และยินดีช่วยอย่างเต็มที่โดยพาพี่สาวภรรยาของเพื่อนไปแนะนำตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการหลายคนแต่พอพาไปเทสหน้ากล้องเธอยังประหม่าจึงไม่ผ่านสักทีเธอคนนี้มีชื่อว่าวาสนาหลังจากพาไปเทสหน้ากล้องหลายที่พากันไปดูแลกันไปตามค่ายหนังค่ายละครต่างๆแล้วทั้งสองเริ่มสนิทสนมกันจนก่อเกิดเป็นความรัก และในที่สุดปี 2527 นั่นเองแอดโกวิทวัฒนกุลขอสาวเจ้าคนที่ชื่อว่าวาสนาคนนี้แต่งงานทั้งสองใช้ชีวิตร่วมกันมีโซ่ทองคล้องใจ3คนเป็นหญิงล้วนคือเม เมวดีวัฒนกุลมิ้นมินทิตาวัฒนกุลซึ่งต่อมาเป็นนักร้องนักแสดงชื่อดังที่รู้จักกันดีในนามของมิ้น AF3 และน้องสาวคนสุดท้องคือ มายมาทวีวัฒนกุล 10 นาฬิกาของวันที่ 9 สิงหาคม 2555 หลังเกิดเหตุครึ่งชั่วโมง ทีมแพทย์ไม่สามารถยื้อชีวิต ลูกสาวคนสุดท้องของแอดโกวิทวัฒนกุลไว้ได้ ลูกผู้ชายที่ชื่อว่าพ่อ ได้แถลงข่าวถึงการเสียชีวิตของลูกสาวคนเล็กทั้งน้ำตา ผมเคยพูดตลอดเวลาว่า ตราบใดที่ลูกยังกลับไม่ถึงบ้าน คนเป็นพ่อเป็นแม่จะไม่มีความสุขเลย และกลัวที่สุดว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับลูกทุกคน ผมหมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนในวงการมากมาย พร้อมทั้งอธิษฐานจิตให้บุญนั้นสนองกลับมาหาลูกทุกคน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ผมพยายามหวังให้มีปาฏิหาริย์มาช่วย แต่สุดท้ายก็ไม่มี การสูญเสียลูกมันเหมือนหัวใจจะหลุดออกมาจากร่าง ลูกคือแก้วตาดวงใจของพ่อแม่ครับ ทางครอบครัววัฒนกุลได้จัดบำเพ็ญกุศล น้องมายมาทวีวัฒนกุล ณ ศาลา2วัดชลประทานรังสฤษฎิ์นนทบุรี และประโยคสุดท้ายหลังสูญเสียลูกสาวคนสุดท้อง เขาได้พูดคำนี้ทั้งน้ำตาว่า เราเพิ่งกอดกันไปเมื่อวานนี้เอง ขนาดของหัวใจของชายที่ชื่อว่าพ่ออย่างโกวิทวัฒนกุล แม้ครั้งหนึ่งแทบจะหลุดออกไปจากร่าง วันนี้กลับมากล้าแกร่งดุจเพชรท่ามกลางครอบครัวลูกหลานรายล้อม ด้วยความเข้มแข็ง แห่งสายใยครอบครัวได้อีกครั้ง ใช้ชีวิตเรียบง่ายกับลูกสาวสองคน และภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากของเขา 69 Stories ขอร่วมรำลึกอาลัยต่อการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ด้วยครับ นี่คือเรื่องราวชีวิตของนักแสดงมากฝีมือ เล่นหนังมากกว่า 200 เรื่อง การันตีฝีมือด้านการแสดง ด้วยรางวัลจากหลายสถาบัน ได้รับการเชิดชูเกียรติ เป็นศิลปินมรดกอีสาน สาขาศิลปะการแสดง นักแสดงภาพยนตร์ ประจำปี 2562 เขาสามารถขึ้นเป็นพระเอกดัง เพื่อล้างความอายให้แม่ได้สำเร็จ โกวิทวัฒนกุล ขอให้มีความสุขมากมายครับ